อี พี Marble สามพัน ใบละพันครับ ซิงโกเนียมไตรคัลเลอร์ แปดพัน บาท เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกนะครับของการเปิดตลาดนัดต้นไม้สวนจตุจักรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไงก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมก็มาในวันที่ สี่ นะครับ มกราคมเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ก็มาด้วยวิธีการ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ลงที่สถานีหมอชิต แล้วก็เข้าประตูประจำครับ ประตูสอง ช่วงเวลาที่ผมมาก็หลายๆร้านเพิ่งจะมาตั้งนะครับ ดูต้นแรกกันครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต้นนี้ ฟิโลแบล็คคาร์ดินัลครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนด้านบนจะเป็น พาเรโซเวอร์เด นะครับ สองพัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ขนาดครับ
อันนี้หมื่นแปด
อันนี้โดมเวสพุ่มด่างนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สองหมื่นบาทนะครับ
สองหมื่น
แล้วก็ต้นข้างบนครับก็จะ
ต้นใหญ่สองหมื่นห้า
ใหญ่กว่าอีก สองหมื่นห้าพัน บาทครับ กวักมรกตดำนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้จะเป็น มอนสเตอร่าไทยคอนสเตเลชันนะครับ
อันนี้สามพันห้าครับ สามพันห้าทุกต้น
กระถางนี้ก็มีคอนเฟตติด้วยนะครับ ก็อยู่ที่สามพันห้าร้อยบาททุกกระถางเลย
มิวก็สามพันห้านะครับ
ตัวนี้จะเป็นโคโลคาเซียแบล็คคอรัลครับ ต้นเล็กนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ข้างบนจะก็เป็นโคโลคาเซียเหมือนกันครับ เป็น Yellow Widow ครับ หนึ่งพัน บาท สวยครับ ข้างล่างจะเป็น อิลาสทิส ครับ หนึ่งพัน บาท เช่นเดียวกันครับ อันนี้จะเป็นโคโลคาเซียไดมอนด์เฮดนะครับ ทางซ้ายมือและทางขวาจะเป็นเลมอนไลม์ครับ ราคาตามภาพครับ อันนี้บอนเสือโคร่ง แปดร้อย โคโลคาเซียโคนาคอฟฟี่ครับ สองพันห้าร้อย บาท เงินไหลมาด่างขาวนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท อีพิด่างเหลืองครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้มิลค์คอนเฟตติเหมือนกันครับ กระถางเล็กนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นฟิโลดาบเงินนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ น้องหน้าวัวครับ แอนทูเรียมคริสตัลลินัมครับ ห้าร้อยแปดสิบ บาท อันนี้มอนจินนี่นะครับ สามร้อยสามสิบ บาทครับ ถัดไปจะเป็นฟิโลพิงค์ปรินเซสนะครับ แปดร้อยแปดสิบ ครับ อันนี้เป็นฟิโลกิแกสนะครับ แปดร้อยแปดสิบ ครับ เช่นเดียวกัน กวักมรกตดำครับ อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบถึงหกร้อยแปดสิบ แล้วแต่ไซส์
อันนี้ฟิโลเดนดรอนหลังแดงครับ หกร้อยแปดสิบบาท นี้ข้างหลังใบก็จะเป็นสีแดง
อันนี้ฟิโลก้านส้มครับ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาท ตอนแรกผมก็ดูว่า เอ้ย ก้านน้ำตาลหรือเปล่า แต่ดูข้างหลังเหมือนจะไม่ใช่นะครับ เป็นก้านส้ม
ต้นนี้จำชื่อไม่ได้ครับ ใครจำชื่อได้เม้นบอกหน่อยนะครับ
ฟิโลพาไรโซเวอร์เดครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เป็นอโลคาเซียคูเปลีย เรซีเครตนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้ฟิโลกิกแกสครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ ลงมาข้างล่าง อันนี้จะเป็นฟิโลเดนดรอนเมลาโนไครซัมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตรงกลางครับ บอนลูกไม้นะครับ แปดร้อย บาทครับ ตัวนี้จะเป็นซิงโกเนียมพิงค์สปอตครับ สามพันห้าร้อย อันนี้จะเป็นฟิโลเดนดรอนกลอริโอซัมนะครับ ก็จะมีตัวบน ห้าพันสองร้อย บาท แล้วก็ตัวล่าง สองพันสองร้อย บาทครับ อันนี้จะเป็นโฮเซ่บรูโน่นะครับ เจ็ดพัน บาทครับ ตัวนี้จะเป็นฟิโลใบพายครับ เป็นด่างนะครับ เจ็ดพัน บาทเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นตัวสเปรนดิตนะครับ แปดร้อย ตัวนี้จะเป็นฟิโลเดนดรอนสตรอเบอรี่เชคครับ ต้นใหญ่แล้วครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ก็ต้นเล็กนะครับ ด่างเยอะหน่อย สองพันห้าร้อย ครับ ข้างบนจะเป็นซิงโกเนียมสตรอเบอรี่ไอซ์ครับ หนึ่งพัน บาท เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ สองพันห้าร้อย บาท ต้นเล็กนะครับ ด้านข้างจะเป็นซิงโกเนียมมิลค์คอนเฟตตินะครับ หนึ่งพัน บาท สวยเลยครับ Philo Pink Princess นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท Colocasia Yellow Splash นะครับ หรือบอนนาญี่ปุ่น แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ อันนี้จะเป็นบอนนาด่างนะครับ ห้าพัน เงินไหลมาด่างเหลืองครับ ต้นนี้ สี่พันห้าร้อย บาทครับ ด่างสวยเลยทีเดียวครับ โคโลแคเชีย โมจิโต้ครับ สองพันห้าร้อย บาทกับ สามพัน บาทครับ ต้นใหญ่ สามพัน บาทนะครับ อันนี้จะเป็นโคโลคาเซีย Black Ripple ครับ กับ Black Magic เป็นตัวกลายนะครับ ตัวกลายจะทางขวานะครับ ต้นละ ห้าร้อย บาทครับ Philodendron Pink Princess ครับ สองพันห้าร้อย บาท อันนี้จะเป็นเบอร์มาร์คครับ เบอร์มาร์คด่างนะครับ สองพัน บาทครับ กระถางละ สองพัน บาท เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ อันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับ สองหมื่น บาทครับ เงินไหลมาด่างขาวครับ ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ Three King ครับ สามร้อย บาทนะครับ ส่วนข้างๆกันก็ อี พี ด่างขาวครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ อันนี้ก็เงินไหลมาด่างขาวแบบไม่ค่อยด่างครับ สองร้อย อันนี้ Alocasia Silver Dragon ครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ อันนี้จะเป็น Philo Brandtianum นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ Monstera Dubia ห้าร้อยห้าสิบ เหมือนกันครับ Pink Princess ก็ ห้าร้อยห้าสิบ ครับ ฟิโลก้านส้มนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีประมาณ สาม ใบครับ Syngonium Strawberry Ice ครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต้นใหญ่ข้างหลังก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ Paraiso ห้าร้อย อันนี้จะเป็นบอนนาญี่ปุ่นครับ หรือ Yellow Splash นะครับ เก้าร้อย บาทครับ อี พี ด่างเหลือง อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สองนะครับ แปดร้อย ครับ อันนี้ Milk Confetti ครับ สองพัน ครับ เงินไหลมาด่างขาวต้นนี้นะครับ สามใบอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับ โคโลคาเซีย Black Coral นะครับ ห้าพัน ครับ ตัวนี้แก้วสารพัดนึกด่างนะครับสองหมื่น
สองหมื่น
นะครับ อันนี้ อี พี Marble ครับ สามใบ สามพัน บาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่ถูกๆขนาดนี้ ร้านนี้ถูกมาก ออมชมพูครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขาด่าง สองร้อย ครับ อีพีขาว สองร้อย ครับ เงินไหลขาว สองร้อย ครับ เพชรเลดี้ สามร้อย นะครับ อีพีเหลืองครับ แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีออมชมพู แปดสิบ พลูบราซิลกับพลูอินโดครับ เท่ากัน สี่สิบ บาท กระถางน่ารักเลย ตัวนี้จะเป็นมือเสือด่างนะครับ น่าจะอยู่ในตระกูลอะไมเดรียมนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกระถางครับ พาไรโซครับ เจ็ดร้อย บาท มีหลายไซส์เลยครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ ร้านนี้ราคาดีครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ลายสวยทั้งนั้นเลยนะครับ พลูระเบิดครับ สองพัน บาทนะครับ เป็นไม้วางข้อนะครับ แล้วก็จะมีแซลมอนครับ เป็นซิงโกเนียมแซลมอน สี่พัน แล้วก็ไตรคัลเลอร์ครับ ไตรคัลเลอร์ ต้นละ แปดพัน ครับ เมื่อก่อนต้นละหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ แปดพัน บาทร้านนี้ แล้วก็สวยด้วยลายสวยด้วยครับ ซิงโกเนียมมิลค์คอนเฟติครับ เป็นดงเลยนะครับ อันนี้ต้นละ ห้าร้อย บาทครับ เงินไหลมาด่างขาวครับ อันนี้ต้นละ สามร้อย บาทครับ อะโลคาเซียโอกินาวาครับ สี่พัน ครับ บอนกระดาษด่างขาว ห้าร้อย บาท บอนหูช้างด่างเหลือง ห้าพัน บาทครับ อันนี้พลูระเบิดด่างครับ สามพันห้าร้อย เจอไตรคัลเลอร์อีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ แปดพัน บาทครับ เงินไหลมาด่างเหลืองต้นนี้นะครับ มีประมาณ ห้า ใบก็ แปดพัน บาท ตัวนี้จะเป็นบอนสีนะครับ ชื่อว่าพรทิพย์นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอไมเดรียมนะครับ Spider Blue ครับ แปดร้อย ครับ สวยครับ อันนี้จะเป็นฟิโลนะครับ Emerald Dense ครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ Monstera Thai Constellation ครับ แปดพันห้าร้อย ครับ ฟิโลเดนดรอน แบล็คคาร์ดินัลครับ หกร้อย ครับ ตัวนี้จะเป็นออดิบด่างนะครับ ก็เป็นต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ สองพัน บาทครับ อันนี้จะเป็น
ออดิบแม่ด่าง
จากแม่เดียวกับต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ด่างน้อยหน่อยอยู่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย ครับ
แบ็คโครัลต้นเล็ก
โคโลคาเซียแบล็คคอรัลครับ ต้นเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาท บอนนาญี่ปุ่นครับ เจ็ดร้อย บาท โชคเก้าชั้นด่างครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ สวยเลยครับ Black Coral นะครับ นี้ต้นใหญ่ขึ้นมาก็จะอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ บอนกระดาษด่างนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ เจ็ดพัน บาทครับ ตัวนี้จะเป็นบอนสีครับ รวยล้นฟ้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้มีเป็นทุ่งเลยครับ โคโลคาเซียเลมอนไลม์ครับ ต้นละ เจ็ดร้อย บาท ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับ
ร้อยครับเจ็ดร้อย
อันนี้จะเป็นฟิโลแบรนเทียนัมครับ อยู่ที่ต้นละ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ขึ้นหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื้อยแล้วนะครับ อันนี้ลูพินัมครับ สองร้อย เซบูบลูครับ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ด่างขาว สามร้อย ครับ ฟาโรมาสครับ สี่พัน นะครับ ฟิโลไวท์ไนท์ครับ ตัวนี้ เจ็ดร้อย บาท เงินไหลมาด่างขาวตัวนี้เขาบอกว่าเป็นฮอลแลนด์นะครับ อยู่ที่ สามร้อย บาทครับ อันนี้ฟิโลเพนเลดี้ครับ สองร้อยห้าสิบ นอกจากต้นไม้ก็กระถางก็เยอะนะครับ แล้วก็พวกวัสดุปลูกก็มีขายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นกระถางดินเผาครับ มีหลายรูปทรงเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันเปิดศักราชนะครับ ก็ จากที่เคยมานะครับ ก็ดูเหมือนคนจะบางๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็ราคาไม่แพงมาก ช่องที่เคยมีร้านอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ร้านก็ไม่มาก็มีนะครับ ออมชมพู แปดร้อย บาทครับ อันนี้เป็น Pink Spot นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ Yellow Splash ครับ หนึ่งพัน บาทครับ
ห้าพัน
กระถางละ หนึ่งพัน บาท ชายชนนะครับ สองพัน บาทครับ ก่อนหน้านี้ก็ฮิตกันมากๆเลยนะครับ ชายชน อันนี้กวักลายหินอ่อนครับ ต้นนี้ลายสวยนะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกหลายๆครั้งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนก็ขอสวัสดีและสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ